สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามายืนอยู่หน้าร้าน เจ็กอ้าวบะหมี่เกี๊ยวนะครับ เขาเขียนว่าเส้นสดทำเองสูตรแต้จิ๋ว สืบทอดตำนานความอร่อยมากว่า80ปี ว่าแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามายืนดูเขาลวกเลยดีกว่าเนาะ นี่ได้เปิดพิสดารด้วย นี่ เส้นสดทำเอง ขายวันไหนถึงวันไหนบ้างคะ
หยุดทุกวันพุธค่ะพี่เปิดทุกวันค่ะ
หยุดทุกวันพุธ หยุดทุกวันพุธต้องนั้นเปิดทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
เราเริ่มกินได้ตั้งแต่กี่โมงอะ
8:30ค่ะพี่ถึง 4 โมงเย็นนะคะ
8:30 กินได้เลยถึง 4 โมงเย็นนะอ๋อหยุดวันพุธวันเดียวเหมือนทำอย่างร้านตัดผมเนอะ
ค่ะ <laughs>
นี่ ตอนนี้รวมมากี่ปีแล้วเนี่ยขายเนี่ย
เกิน80ค่ะพี่
เกิน80แล้วนะ
หนูรุ่นที่3แล้วค่ะตั้งแต่สมัยอากงละ
ตั้งแต่อากงเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วหนูนี่เป็นหลานอากงอ๋อนี่รุ่นหลานแล้วเห็นไหมล่ะนี่ลูกชิ้นดูลูกชิ้นเขาเป็นก้อนเบ้อเร่อเท่อเลยอะ
เป็นหลานค่ะเป็นหลาน
ชิ้นหมูอะหมูบะช่อ แล้วก็จะมีเกี๊ยว หมูแดงนี่ เราไปดูเขาดูในตู้เขาดีกว่า
ได้ค่ะ
นี่ เบื้องหลังความอร่อยยุกยิกยุกยิกอยู่ตรงนี้ นี่
โต๊ะเดียวกันใช่ป่ะที่กลับมา
เออ
เปล่า
ขอยกแล้วนะคะ
เชิญเลยครับ อ๋อนี่เขามีลิ้นชัก
ใช่ค่ะ
เขามีลิ้นชักแอบซ่อนของอร่อยอยู่ ลิ้นชักบนก็คือ
เป็นบะหมี่ค่ะ
เป็นบะหมี่
ขอบะหมี่มาเทด้วยพี่
นี่ ลิ้นชักล่างก็เป็นเกี๊ยว แล้วทำไมต้องแอบอยู่ในเก๊ะล่ะครับคุณนาย
อ่าไม่ให้ลมมันโดนค่ะมันจะแห้งค่ะพี่
โอ้โห นี่อันนี้คือทำเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเส้นทำเองค่ะทำใหม่ทุกวันค่ะทำกลางคืนและขายเช้า
นี่ คือมันมีไอ้เขาเรียกอะไรนะมันมีไอ้นี่อยู่ใช่ไหม ว่าทำไมเราถึงว่าต้องไว้ในลิ้นชักเนอะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ไม่ได้ซ่อนค่ะกันลม
ยังว่าเอ๊ะทำไมเขาชักเข้าชักออกอ๋อทำไมข้างนอกมันจะเย็น
มันโดนลมแล้วมันจะแห้งค่ะพี่
อ๋อ นี่ก็จะมีลิ้นชัก แล้วก็มีใส่เกี๊ยวกับใส่ เส้น
ครับ
ขายเริ่มกินได้ตั้งแต่8 โมงเลย
8:30ค่ะ
หยุดวันพุธวันเดียว
ค่ะ
นี่คุณแม่ใช่ไหมครับ อ๋อเป็นคุณป้าแล้วเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
นี่เรียกลูกคนเดียวเลยเหรอ
ค่ะหนูมีน้องชายอีกคนหนึ่งค่ะ
ไม่ได้มีคน มาช่วยลวกใช่ไหม
น้องชายจะทำเส้นกลางคืนบ้างค่ะเขามีงาน
เหรอแต่เราลวกลูกคนเดียวเลย
ผัดกันกับพี่เขาค่ะ
นั่นไง
มีพนักงานลวกอยู่
เก่งมากอะลูกคนเดียวได้แขนหลุดแน่เลย ลูกค้าเต็มร้านแล้วผมจะบอกให้ นี่ นี่ เป็นเกี๊ยว เป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำ นี่ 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 ปึ๊บ นี่ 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 นี่ผมก็โยนฟับฟับฟับลงไปอย่างนี้แหละ แล้วก็มาหยิบหมู หยิบผัก ใส่น้ำ นี่ ว่าแล้วเราไปกินเลยดีกว่า ห้องเราได้แล้ว นี่อันนี้พนักงานห่อเกี๊ยวอันนี้เป็นหมูอะไรเนี่ยหมูเด้งปะ โอ้ยเนียนเลยเนาะอย่างกับปลาเลยอ่ะ นี่เขาจะคลี่ทีละแผ่นทีละแผ่นแบบนี้เลย เจ๊กอ้าวบะหมี่เกี๊ยว นี่คือบรรยากาศภายในร้าน รู้สึกก็มี ยังต่ำกว่า80 ปีอ่ะ นี่คือบรรยากาศในตลาด เขาจะมีเมนูเขาจะมีแบบว่า เส้นสดทำเองสูตรแต้จิ๋วบะหมี่แห้งน้ำต้มยำธรรมดา40พิเศษ50เกี๊ยวแห้งน้ำต้มยำธรรมดา40พิเศษ50บะหมี่เกี๊ยว40ธรรมดาพิเศษ50ก๋วยเตี๋ยวหมูก็เหมือนกัน40ธรรมดาพิเศษ50แล้วเกาเหลา เครื่องดื่มก็มีน้ำเปล่าน้ำอัดลมน้ำแข็ง นี่ ว่าแล้วเราได้แล้วเราไปกินเลยดีกว่า นี่
แต่เกาเหลามันไม่มีผักไง
โอ้โห
มีเกี๊ยวน้ำไง
นี่ เดี๋ยวเราจะเริ่ม เดี๋ยวเราต้องชิมก่อนครับชิมก่อนปรุง อันนี้คือเป็น บะหมี่เกี๊ยวน้ำหมูแดง
บะหมี่
น่าจะเป็นพิเศษ
ธรรมดา
โอ้โหเหรอ
ได้เยอะ
โอ้โห
บะหมี่แห้งอร่อยมาก
นี่ เดี๋ยวผมชิมน้ำก่อนนะ
บะหมี่เขาทำเอง
เส้นบะหมี่ทำเอง หมูแดงก็ทำเองเกี๊ยว
อือหือ มันหวานชื่นใจ <laughs> มันชื่นใจจริงๆเลย อือหือเดี๋ยวผมจะชิมหมูนะ เพราะหมูเขาแบบว่าก้อนแบบ ใหญ่ๆเลยอะ
อันนี้หมูเด้ง
คือหมูเด้งนี่เต็มช้อนเลยครับท่านผู้ชมดูนะ
กินบะหมี่สองก้อน กันนะ
อือหือ หมูเขาหวานอะ
หมูแดงอร่อยมาก
ไม่รู้แอบใส่อะไรหวานมาก
หมูแดงอร่อย
เชงๆอร่อย ผมจะลองเคี้ยวนะ
ทำไมจะได้เยอะจังวะชามเดียว หมูแดงสั่งพิเศษเหรอ
ต้องสั่งนะถึงจะได้นะไม่ใช่อยู่ดีได้เลยนะต้องสั่ง
เปล่า
เยอะเกิน
มีของกินเยอะมากอ่ะ
เยอะเกิน
พี่นาอยากเอาอีกไหมอ่ะ
เกี๊ยวก็หนึบๆอร่อยไม่เละ
ร้านหมูแดงอร่อย
เดี๋ยวลองกินหมูแดงนะมีคนกระซิบว่าหมูแดงอร่อย
นุ่ม อันนี้ปรุงไหมจะได้ให้คุณตุ๋ยให้ ปรุงแบบแซ่บ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
หมูแดงคนนุ่ม
อืมอร่อย
หอม แต่ว่าแล้วเรากินเส้นนะ
เส้นทำเอง
นี่เราแช่น้ำไว้นานแล้วนะ ลองดูว่าจะเป็นยังไง
อื้อหือกินดังจ้ะ อืมอร่อย
เดี๋ยวจะบอกว่ามันชื่นใจ
หายหิวเลย ปรุง
โอ้โห เดี๋ยวผมจะลองกินแห้งดูนะ
ตะเกียบ
นี่
พี่นา
แห้ง แห้งแห้งแบบว่ากินยังไม่ต้องปรุงนะ
นี่เดี๋ยวแวะขี่ปตทซอยเข้าบ้านเนาะ
แห้ง
ไม่ไหวไปขี่
โดยที่ยังไม่ต้องปรุง
หนูต้องขี่บ้างนะลูกยังไม่ขี่เนาะ
นี่ เพราะ
แห้งอร่อยลูก
เขาใส่ถั่วใส่น้ำตาลมาแล้ว
อร่อย
เขาใส่น้ำตาลมา ผมจะไม่ปรุงนะ ผมจะกิน
เขาปรุงแล้วให้เรา มีมา
โดยยังไม่ต้องปรุง
เขามีมาให้หน่อยอร่อยหอม เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมให้นะเดี๋ยวผมขอกินก่อนขอตัว
ผมว่าอร่อยอ่ะ มันหอมไอ้เนี่ยตั้งฉ่าย
กระเทียม
เขาอร่อย
ต้องถ่ายอยู่ที่ไหนเนี่ยบอกดูน้องสาวกินบะหมี่แห้ง
ฮะ
นี่ของน้องสาวกินบะหมี่แห้ง
อู้ตายแล้วน้องสาวกินแบบว่ากินหมดเลย
อร่อย
<laughs> นี่แล้วหลานสาวอ่ะ
ทักสิลูก
Say hello say hello หน่อยสิยกมือไม้หน่อย
หนูทำมือไปบายสิลูก
หลานสาวกินไปกี่ชามแล้วหลานสาวอ่ะ
ยิ้มยิ้มสวยๆ
หลานสาวกิน2 จานเลยเหรอ
คนละสองหมด
อุ้ยตายแล้วชีวิต โอ้โหแบบว่า คือไม่ต้องปรุงยังอร่อยเลยอ่ะ
ไม่ต้องปรุง
จริงนะ
อร่อย
ได้ไหมรสชาติได้ไหม
อร่อยไหมลูก
พอได้ไหม
อิ่มพอดีเลยเนาะพี่นาชามเดียวเอง
อิ่มเกิน
อ๋อหนูไม่กินผักลืมบอก
อิ่มมาก
อืมลืม
อร่อย
มันผงเนาะทีเขา
อาจจะใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งนะ
ไม่
มันจะลงตัวเลยอ่ะ
เขาทำแบบจืดๆดี
แต่หนูไม่กินน้ำปลา
ใส่น้ำปลานิดนึง
น้ำส้ม น้ำส้มนิดนึง น้ำส้มสักครึ่งช้อน
น้ำตาลสักหน่อย
ไม่เอาแล้วมันโอเคแล้ว
น้ำส้มนิดนึง
โอเคแล้ว
โอ
อ่ะ
แล้วก็คลุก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 
้ ให้เจนากินเลยแต่หนูจะเก็บรอเลย
ไม่ไม่ หมูเขาก็นุ่มดีอะ
เจนาก็เอาเพิ่มอีกสักอันกินแต่เกาเหลาไง
ไดเอทไดเอท
ห้ามเด็ดขาด
คือถ้ามาที่ตลาดเก่าสามชุกนี่ร้านนี้แนะนำเลย
หอมไม่แพ้ เจ็กอ้าว
เจ๊กอ้าว
อร่อยเนอะเห็นไหม
พอใส่น้ำปลาไปมันจะหอม
อร่อยนะลูกเนอะ
หอมน้ำปลา
ป้ากินเนี่ย แต่ส่วนใหญ่มาไม่กินหรอกเราไปกินข้าวไงครัวเป็นจะลงเบื่อแล้วแกงส้มต้มยำปลาทอดเนี้ยซ้ำซาก
อร่อย อร่อยจริงไม่จกตา
ทำไมเครื่องแกเยอะแกเอาจากนั่นมาใส่นี่เหรอ
นี่
โอ้ยเยอะข่อยคงได้เยอะพี่นาจริงๆนะ
ใช่
นี่ดู
เยอะ เยอะมากอะไม่รู้ดูดิน่ะ
ไม่งั้นนะ
บะหมี่เกี๊ยว
มันชื่นใจ
40
อืมเขาขายไม่แพง
หรือว่า 50เนี่ย
40เพราะเราไม่ได้สั่งพิเศษ
เออ40 บาทนะ
แพงดีอะก็ถูกปะล่ะเขาขายมาถูกอะ อยากเอากลับบ้านปะล่ะห่อไหม
กลับบ้านเดี๋ยวไม่อร่อยเลย
อ๋อเดี๋ยวมีขนมจีน
หอมมาก หมูหอม
ให้คนดูจนกินเสร็จเลยเหรอ
เอาทิชชู่
แล้วเดี๋ยวไปถ่ายทุ่งนาอีกเหรอ
อร่อย
ขายทุ่งนาด้วย
อร่อยมาก
ไปขายทุ่งนา
เดี๋ยวไปแวะปั๊มปตทฉี่กันก่อน
เกี๊ยว
นุ่ม
เกี๊ยวก็กินง่ายอร่อยดี
นุ่มเนาะแป้งบางๆเขาไม่ได้ทำเหมือนแบบ ทั่วไป
ใช่
เขาทำเองมันถึงช้ากว่าเขาทำกันได้แกงส้ม
หมูอร่อยนะ
มันเบาๆยังไงเนาะมันเบาๆบอกไม่ถูกเขาไม่รู้เขาไปตีแน่เลยเขาไป
หมูก้อน
ฮะ
ปั่นพี่นะมันเหมือนฟูเขาไปปั่นเขาไม่ได้สับเขา
ๆอืม อืม
อร่อย
ไปปั่นเขาไม่ได้บดนะเขาไปปั่นเอา คนละอันอาจารย์นาด้วยดิ
มีแล้ว
คุณวิโรจน์อะ
ไม่เป็นไรโอเคโอเค
ลูกชิ้นเขาก็หมูลูกชิ้นเขาก็หมูแท้
มันหมดแล้วเหรอ
เยอะ
เป็นหมูเป็นก้อนๆเลย
ถึงหยิบมาแค่นั้น
ดึงมา6-7 อัน
ใหญ่เท่าหน้าเลย
ก็ต้องเวลาเขานั่นน่ะเขาจะแบบ
เดี๋ยวเท่านั้น
เปล่าเขาจะต้องจิกตานิดนึง อยากพักลูกตา
คลิปนี้ยาวแล้วคุณผู้ชมถ้าทำแค่ชั่วโมงนึง มีสปอนเซอร์เข้ายังอ่ะโฆษณา
นี่เอา
ไม่เอา
โดนแล้วได้แล้วนะ
เอา
ผมกินไปจะได้
อร่อยอร่อย
พี่นาบอกตั้งนานจะไม่เรียก
อร่อยจริง
เอา
ไม่เอาพอแล้วมันจะได้
เอา
หมูแดงเขาก็หอม
หอมแดงมีที่ไหนล่ะ
หมูแดงเขาก็หอม
หมูแดงก็หอมมาก
หมูแดง อิ่มเดี๋ยวไปฉี่ทีนึงจบ แห้งอร่อย ลืมไปต้องสั่งบะหมี่แห้ง
แล้วคุณเต๋ทานกี่ชามอ่ะ
เกาเหลาคนละสองหมดแหละคู่กันน่ะ
เหรอ
แห้งน้ำแห้งน้ำมีเจนาคนเดียว
ไม่นานหนึ่ง
นี่
พอแล้วคลิป
ผมชื่นใจผมชื่นใจมาก
อันนี้เครื่องหมด
ชื่นใจมากบอกตรง ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
มันเป็นอะไรวัฒนธรรมนะ เรีย เลีย Channel แอนแอนพบกับ วันนี้กิน น้ำพริก ปลาทู แอนแตนเลีย Channel Channel นะ Channel เลีย
เส้นหมี่ทำเองเส้นก็เหนียวนุ่มอยู่
ไอ้กล้องนี่กี่บาทไปซื้อมั่งดีกว่าไปถ่ายญี่ปุ่นแล้ว อุ้ยถ้าเราถ่ายตั้งแต่เรารวยไปนานแล้วเนี่ย อยากจะ ไปญี่ปุ่นเองมาตั้งนานแล้วไม่ได้ทำว่าจะทำตั้งนานไม่ได้ทำเป็นโห
อร่อยอร่อยอร่อย
จะอธิบายให้ละเอียดแล้วไปยังไงขึ้นรถอะไรแล้วคนต้องตามไงเพราะเขาอยากไปเป็นใช่ป่ะ
ใช่
ขึ้นรถอันนี้ก็
เออไม่เอา
จะอธิบายให้หมดเลยนะแล้วคนก็มากดดูกดดูกดดูสวัสดีค่ะพบกับ ป้าหมวย ป้าหมวยป้าหมวยจัง ญี่ปุ่นเราต้องมีจัง ป้าหมวยจังป้าหมวยป้าหมวยจัง ก็แก่ไงลูก
กินเพลินเลยอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่เด็กวัยรุ่นไปเองก็ต้องดูไงคนแก่ไปเองไม่ค่อยเป็นหรอก จะบอกแล้วแหละ พบกับช่องหมวยจังเหรอ จบ หมดละหมวยอะไรดีอ่ะ
เยอะแยะ หมวยจังกะลียาจัง
ไม่ต้องเอาชื่อตัวเอง
หมูแดงก็หอม
อ๋อ Zoom Tour ซูม
หมูแดงก็หอม
พบกันกับช่อง I love Japan นี่
เออ
เออ ไม่เดี๋ยวจะฝากช่องเนี่ย
เออ
I love Japan เออไปทำคลิปดีกว่าไปญี่ปุ่นแล้วไปตั้งถ่ายคลิปเองเลยเอง
นี่ เกี๊ยวตัวอวบ
เดินไปเที่ยวเซเว่นโลสันไอ้ตรงนี้อยู่เนี่ยดูข้างทาง
จำละ50
40
เออ 40
40
40
ยังนึกว่า50มันใหญ่เหลือเกิน
โอ้ถ่ายเนี่ยคำแรกอย่างคำสุดท้ายสองชามเนี่ย
อืม
เดี๋ยวคิดตังค์คิดตังค์เลยค่ะ แต่ยังไม่ต้องรีบเหรอ
แต่ยังไม่อิ่มเลย
ไม่ก็จะให้เขากินต่อได้ มีน้ำเปล่าตรงนู้นขวดหนึ่งเราด้วย
สี่ ห้าหกเจ็ดแปด
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ทั้งหมดเป็น
11
11 440
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
2 3 4 5 6 7 8 9 10
11เออเพราะพี่นาหนึ่ง
น้ำเปล่าสองขวดนะนี่ขวด
11
440เป็น460
เออลำไยกับ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวย
460เป็น500
น้ำแข็งอ่ะ
น้ำแข็งกี่แก้วคะ
น้ำแข็งหก หกหกไอยพี่ไม่เอาห้า
510 บาท
น้ำเปล่าสองขวดนะ
คิดละค่ะ
นี่พวกเราดู
ทั้งหมดเป็น 11ชามก็
นี่ค่ะ
โบเบ๋เลย
จ้า
440น้ำ 2ขวดก็460น้ำหวาน2แก้วก็500น้ำแข็ง 5แก้ว
อ่า จ้า510 บาท
มีความสุข
มี10 บาทไหม
เดี๋ยวจะให้เราพวกเราดูบรรยากาศ
10บาท
เดี๋ยวนะ
ในร้านโดยทั่วๆไปเนาะ
เป็นเพราะปั๊บแฟตแน่
นี่ไง ไม่ใช่พี่นาไม่ต้องขอแค่ 10 บาทพอ
นี่ดู
10 บาทพี่
บรรยากาศในร้าน
พี่นาไม่ต้องตัวเองเอานี่เอาขวด
บรรยากาศในร้าน
เอาแบงค์ไปไม่พี่นาไม่ต้อง
อยู่ในตลาด เก่าสามชุก100 ปีเนาะ นี่ หมี่เขาอยู่ในเก๊ะนี่
ก็ค่ะอยู่ในเกะ
หมี่เขาอยู่ในเก๊ะแล้วเขาก็คอยเอาขาดันเนอะ พอดันเสร็จก็จะดึงจะออกก็เอามือดันเนอะดึงมือดึงเนอะ ดึงเข้าดึงออกอยู่ตรงเนี้ยเนอะ
ดึงเข้าดึงออก
นี่
เพราะว่ามันจะได้ไม่
ไม่แห้งใช่ไหม
แห้งค่ะ
คุณน้ำมันเจียวเขาดูก็น่ากินมากเลย นี่ ดึงเข้าดึงออกอยู่ในลิ้นชักนี่แหละ
อันนี้ของเด็กน้อยเนาะ
โอ้โห นี่ อันนี้มือสอง นี่ เจ็กอ้าวบะหมี่เกี๊ยว เส้นสดทำเองสูตรแต้จิ๋ว1934นี่ บรรยากาศ หน้าร้าน โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็ สมควรแก่เวลานะครับ ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ว่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ แล้วเราค่อยพบคลิปต่อไปเนาะปากมันเลย <laughs> ปากมันเยิ้มเลย <laughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย